สวัสดีค่ะอาจารย์แม่นะคะเป็นที่ฮือฮากันมากเลยสำหรับครีมบำรุงผิวหน้าสูตรพิเศษมนตราคอมพลีทเอจิ้งครีมเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวโดยเฉพาะผิวที่บอบบางแพ้ง่ายไม่ทำให้ผิวมันนะซึมลงผิวเร็วมาก ใช้เทคโนโลยีใหม่ในการผลิตวิตามินซีที่มีประสิทธิภาพสูงสุดที่จะนำพาวิตามินซีเข้าสู่เซลล์ผิวล้ำลึกได้ถึง100% <il> เปอร์เซน,นการใช้อนุภาคของทองคำจนได้เป็นโกลเด้นซีพรีเมียมวิตามินซีใช้แค่ปริมาณน,นิดเดียวประสิทธิภาพในการปกป้องผิวกระตุ้นการสร้างคอลเลาเจนให้ผิวเนี่ยสูงกว่าวิตามินซีทั่วไป บวกกับการที่มีไฮยาลูโอไรโกลที่มีโมเลกุลเล็กมากสามารถดูดซึมเข้าไปลึกลงไปในทุกชั้นผิวทำให้เติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิวเก็บกักความชุ่มชื้นไว้ให้ผิวทั้งภายในและภายนอกถึงเราจะล้างหน้าออกไปแล้วนะความชุ่มชื้นก็ยังอยู่ไฮยาทั่วไปไม่สามารถทำได้รู้ป่ะไฮยาลูโอไรโก สามารถเก็บกักความชุ่มชื้นไม่ให้ผิวได้นานถึง3วันตเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวได้มากกว่าไฮยาทั่วไปถึง2เท่าอาแกนออยจากมโมร็อกกนะช่วยบำรุงผิวฟื้นฟูผิวที่แห้งกร้านลดรอยเหี่ยวยน่นโดยเฉพาะริ้วรอยรอบดวงตานะไม่ต้องใช้ไอครีมอีกเลย เฮปเว้นไวสสารสกัดจากพืชทั้ง7ชนิดจากเชื้อเขาแอลปลอบประโลมผิวช่วยลดการระคายเคืองผิวกระชับเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวลดการอักเสบและลดการระคายเคืองลดการอักเสบจากเชื้อแบคทีเรียโดยเฉพาะในสิวผิวอักเสบจากไม่แดดเฮปเว้นไว้ช่วยได้นะปรับผิวให้สว่างลดเลือนจุดด่างดำามเปิลสเตมเซลล์จากสวิตเซอร์แลนด์อีก ช่วยยืดอายุของผิวนะลอความเสื่อมของผิวกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเอิลาสตินลดริ้วรอยที่เกิดจากวัยหลังการใช้ติดต่อกัน28วันผิวเราจะอ่อนเยาว์สดใสมากผิวเรียบเนียนเงาได้ขนาดนี้เพราะเรสโนนวัตกรรมใหม่ของญี่ปุน่นมาเจสเต็มช่วยปกป้องผิวบนภาวะต่างๆรวมทั้ง U.V. แล้วก็แสงสีฟ้า ได้รับการรับรองมาตรฐานสินค้าและได้รับรางวัล Green Ingredient Award ดมาเจสเต็มจะช่วยยกกระชับผิวหน้าแล้วก็ลำคอแมนดารินเคลียร์จะช่วยให้ช่องว่างระหว่างเซลล์ผิวเราเนะี่ยเล็กลงทำให้ผิวเราเรียบเนียนแข็งแรงยืดหยุ่นไม่แห้งกร้านผิวสว่างสะท้อนแสงฉ่ำวาวแล้วก็ขึ้นเงาการรวมตัวของสารสกัดจากพืชสมุนไพรอย่างเช่นเมลาวยลดการสร้างเม็ดสีเมลานิน ลด Surface s p o อ UV ต p o t และบ r o w สปอ t สันสก,กัดจากบีทรูทช่วยกระตุ้นให้มีการสร้างคอลลาเจนปกป้องผิวจากสารเคมีและก็มลภาวะผิวแพ้ง่ายใช่ไหมล่ะยารนโทอินที่เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวเติมน้ําให้กับผิวลดการระคายเคืองและก็ลดอาการแพ้ล็อกความชุ่มชื้นไว้ด้วยสวัด,ดียมพยาลูโรเนตฟื้นฟูผิวแห้งก้านที่เกิดจากการขาดการบํารุง มนตราคอมพลีตเอจจิ้งครีมอัดแน่นด้วยสารสกัดที่ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวทำให้ผิวกระชับเต่งตึงอิ่มฟูลดปัญหาริ้วรอยก่อนวัยปรับสีผิวให้สม่ำเสมอคืนความสดใสเปล่งประกายของผิวให้กลับมาสมบูรณ์อ่อนกว่าวัยอีกครั้งด้วยมอนตราคอมพลีตเอจจิ้งครีมสนใจทักแม่มดออนไลน์ที่แชร์คลิปนี้นะคะ